เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาวัดอภิสิทธิ์หนองเวงม่วงมาถ่ายเลข อ่า โอ่งน้ำมนต์นะคะก็หลายศีลหลาย งวดแล้วนะคะ พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้เฮ็ดโอ่งน้ำมนต์เพราะว่ามันจะมีการฝนตกนะคะฝนตกก็เฮ็ดบ่ได้ แต่ว่างวดนี้ฝนบ่ได้ตกค่ะเมื่อคืนฝนบ่ได้ตกพระอาจารย์เพิ่นก็ได้เฮ็ดเลขโอ่งกับเลขอ่างแต่นนทิยาสิให้ไป เบิ่งเลของค์กันนะคะ เป็นตัวใดตรงกันกับอ่างบ่นะคะ ไปนำกันเลยค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ทางช่องนี้เด้อค่ะเด้อไปนำกันเลยค่ะ นี่นะคะเลของค์ที่พระอาจารย์เพิ่น เป็นเลขน้ำตาเทียนอยู่โอ่งนะคะเด้อในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่เนี่ยนะคะ เห็นตัวใดชอบตัวใดก็จับคู่นะคะ บ่ชอบก็จดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนนทิยานี่เป็นแค่สื่อนำเสนอเป็นแค่สะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเข้าใจตรงนี้อยู่นะคะ บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ ตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้ เลขเก้าก็สามารถตีลังกาเป็นเลขหกได้นะคะ เลขห้าเอ่อเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งก็ตัวเดียวกันนะคะ ดูดีๆเบิ่งดีๆอาจจะมีโชคปลดหนี้ได้นะคะนนทิยาเป็นแค่สื่อเป็นแค่สะพานบุญให้นะคะ เบิ่งข้างนี้ข้างนี้นนทิยาว่าตัวนี้คือเลขเจ็ดบ่ค่ะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเห็นเป็นตัวใดคะ แต่ว่านนทิยาเห็นเป็นเลขเจ็ดนะคะ ตรงนี้ ก็คือเลขเก้านะคะนะคะ นะคะเลขเก้ากับเลขหกก็ตัวเดียวกันนะคะ ตัวเลขนี่สิบ่นิ่งนะคะ เพราะว่าน้ำเต็มโอ่งพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดน้ำเต็มโอ่งตัวเลขจะหมุนไปเรื่อยนะคะ นะคะ นะคะเบื้องทางนี้นะคะ คือเลขเจ็ดเก้าสามนะคะ นะคะ นะคะ หมุนมาหมุนมาค่ะนี่ก็คือเลขห้าสามเนี่ยค่ะ นนทิยาเห็นเลขอยู่ในนี่มีเลขห้าเลขสามเลขเจ็ดเลขเก้านะคะ หรือผู้ใดเห็นมากก็นั่นก็คอมเมนต์แบ่งปันกันเด้อค่ะเด้อแต่ละแต่ละคนน่ะตาบารมีบ่เท่ากันนะคะ บางคนดวงดีบารมีหลายก็เห็นตัวที่จะใช่นะคะ นนทิยาเป็นแค่สะพานบุญให้พระพี่พระน้อง เอฟ ซี มาซองแค่นั้นนะ ก็ค่อยพิจารณาเบิ่งเอานะคะ นะคะเลของค์น้ำมนต์อยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ นะคะ ที่เห็นเห็นที่เห็นเห็นนี่ก็คือ นะคะ ตัวนี้นนทิยาว่าเป็นเลขเจ็ดเก้านะคะ เจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ด ค่ะเจ็ดกับหนึ่งกับตัวเดียวกันนะคะเด้อเก้ากับหกกับตัวเดียวกันนะคะ นะคะ หรือพ่อแม่พี่น้องสายบุญเห็นมากก็นั่นนะคะ นะคะข้างนี้ ตรงนี้ก็คือเลขห้านะคะ เบิ่งมุมนี้คือเลขห้าสามนะคะ นะคะ แต่ว่าที่เห็นชัดๆอยู่นี่ก็คือเลขเจ็ดเก้านะคะ นะคะเจ็ดเก้าหรือเจ็ดหกนะคะ นนทิยาสิซูมเป็นภาพสูงๆสามารถแคปหน้าจอได้เด้อค่ะเด้อ ตัวเลขนี่บ่นิ่งนะคะนะหมุนไปเรื่อยนะคะเพราะว่าน้ำเต็มอ่างสิหมุนไปเรื่อยนะคะ นะคะเบิ่งอย่างหนึ่งก็คือเก้าเอ่อคือเจ็ดหกเด้อค่ะเด้อเบิ่งอย่างหนึ่งก็เจ็ดหกหรือเจ็ดเก้านะคะ ดูดีๆจะมีโชคนะคะเบิ่งอย่างหนึ่งเป็นเจ็ดหก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ที่หกนี่จะชัดกว่าเด้อค่ะเด้อเป็นหกก็คือเลขหกไทยนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็คือเลขสามแต่ว่าตรงนี้นนทิยาว่าคือเลขหานะคะนะคะ เบิ่งไว้แคปหน้าจอไว้จดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ งวดที่ผ่านมานี่พระอาจารย์ว่ากับบางคนเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นก็โชคดีนะคะเพิ่นก็สิเดินทางมามื้อนี้นะคะมาทำบุญนำพระอาจารย์อยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ นะคะ เห็นเป็นตัวใดชอบคอยจัดคอยลงทุนนะคะบ่ชอบก็บ่เป็นหยังค่ะเบิ่งเป็นการบันเทิงก็ได้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวนนทิยาสิซูมภาพสูงๆให้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนหรือจดไว้ เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะอีกหลายมือกว่าเลขจะออกนะคะกันพลาดกันลืมนะคะ นะคะ เลขโอ่งน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ เอฟ ซี เห็นบ่ค่ะเห็นบ่เลขอยู่โอ่งน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ นนทิยาเห็นเบิ่งแบบนี้ก็คือเลขเจ็ดเก้าสามหรือเจ็ดหกสามนะคะ นะคะตัวเลขจะหมุนไปเรื่อยนะคะ นะคะเบิ่งดีๆดูดีๆจะมีโชคนะคะ นะคะน้ำตาเทียนของพระอาจารย์นะคะ บางคนเพิ่นก็ชอบซ่องเลของค์น้ำมนต์นะคะบางคนก็บ่ชอบนะคะ นนทิยาก็ว่าจะบ่มาทายก็มีคนคอมเมนต์มาก็ได้ต้องมาทายนะคะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลพี่น้องสายบุญมาบ่ได้นะคะ ก็เบิ่งติดตามทางช่องเฮานะคะ นะคะจดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนนทิยาก็เป็นแค่สื่อ เป็นแค่สะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เท่านั้นนะคะ เราจะซูมสูงๆให้เห็นนำกัน นะคะ ตัวเลขบ่นิ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่าน้ำไหลตัวเลขบ่นิ่งหมุนไปเรื่อยนะคะแคปหน้าจอไว้จดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนบ่ชอบก็เลื่อนผ่านบ่เป็นหยังค่ะนนทิยาเห็นอยู่นี่มีเลขเจ็ดเลขเก้าเลขห้าเลขสามนะคะ แต่ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะที่เห็นชัดๆที่เห็น เต็มๆนะคือเจ็ดเก้ากับเจ็ดหกนะคะ นะคะ เจ็ดเก้ากับเจ็ดหก อ่าสิซูมสูงๆให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอไปค่ะ ค่ะนนทิยาก็เว้าตามเนื้อผ้าตามตาเห็นนะคะ เป็นเลขเจ็ดเลขเก้า เลขสามเลขห้านะคะ เลขห้าก็คือเลขสองนะคะ เลขเจ็ดกับ เลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะคะ เลขเจ็ดกับเจ็ดอยู่ค่ะเจ็ดงามงามชัดๆอยู่ในนี่คือเลขเจ็ดนะคะ นะคะ นะคะนนทิยาก็เป็นแค่สะพานบุญให้นะคะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดตัวเลขก็เข้าได้หลุดได้ ตัวเก้าก็ออกได้นะคะ นะคะ แคปหน้าจอไว้จดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุน ถ้าชอบก็เลื่อนผ่านบ่เป็นหยังค่ะ นะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ